โอ้โหเม็ด
เครียด
เป้าพี่ จริงๆด้วยเอ้ยรถพี่
Help!
เฮ้ย เฮ้ย เจ็บฮะ
Their vehicle is smoking!
สองตัวหนึ่ง
Thank you.
โอ้โห คิดแล้ว หลังคาบ้านบ้านเลย
อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด พับจี นะครับ ซึ่ง ทุกคนอ่าเหมือนโค้ดผมนะครับมันจะมีปัญหาในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งผมจะเอามาคลิปนี้นะครับ แล้วผมก็จะไม่เปลี่ยนแล้วนะ ใครที่ อ่าบางคนมันป่วนนะครับ ก็คือบอกว่าเออโค้ดใช้ไม่ได้แต่ที่จริงใช้ได้ มันแค่บอกว่าใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือผมจะเอาแค่ โค้ดนี้โค้ดเดียวเลยนะ แล้วก็อ่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็บอกอีกทีนึงแต่ว่าเออถ้าผมลองเอาไปใส่ในโทรศัพท์อีกเครื่องแล้วถ้ามันได้นะ ผมก็จะไม่เปลี่ยนแล้วโอเคไหมครับ โอเค โอเคครับ ไปดูโค้ดกันครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่นะ ผมกดให้ดูเลยนะว่าผมแชร์ อ่า แชร์ละ ส่วนนี้คือความไว อืม โอเคครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตัวให้ตรงคำอธิบาย
โอเค
ไม่ก็ตรง top comment นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ